ท่านที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมา ใช้ศูนย์บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ได้ เป็นผู้ชายที่ได้กลับมาดูแลพวกเรานะครับก็ได้แนวทางที่ผมได้ปฏิบัติงานท่านมาก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในสมัยใหม่ที่ให้ชาติไทยใช้ ในช่วงที่ท่านเป็นผบ.ตรครับ ในการนี้ก็อยากจะให้ท่านได้ อาจจะทักที่ประชุมก่อนครับว่า ผู้นั่งในพื้นที่ของสตคือพลตำรวจโทไพบูลย์ ปิยะนะครับ ก็ จะนั่งทางด้านนี้ครับ แล้วก็ทางซ้ายมือข้างล่างก็เป็นผู้การนิวาสนะครับ แล้วก็ลงมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
ผบ.ตร.ท่านผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ก็ดีใจครับที่ได้มา เยี่ยมเยียนในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการกลับมา เยี่ยมบ้านเก่า ซึ่งเคยอยู่หลายปีนะครับ 30 ปี ที่ผมอยู่ใน ราชการตำรวจนั้น ก็ ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนาน ก็ความผูกพันนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีมาก ในโอกาสที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี ให้เข้ามากำกับดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ก็ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือต้อง พึ่ง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพวกเราเพื่อนข้าราชการทุกคนในการที่จะขับเคลื่อน ในภารกิจ ของตำรวจของเราให้เป็นไปตามนโยบายให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ ที่เราได้กำหนดไว้ซึ่งก็มีแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ในวันนี้นั้น ผมต้องเรียนครับว่าผมมาเป็น ใน ธุรกิจเป็นส่วนตัวยังไม่ได้มาเป็นทางการ เนื่องจากมีเรื่อง สำคัญที่อยากจะพูดคุย กับทาง ชายแดนภาคใต้ คือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค 9 ท่านผู้บัญชาการสชต.นะครับ ซึ่งก็ ถือโอกาสนี้สวัสดีนะครับท่านผู้บัญชาการสชต.ท่านไพบูลย์ ครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และท่านผู้บัญชาการ ตำรวจที่เกี่ยวข้องสวัสดีครับ ก็ขอบางจุดบางพื้นที่ก็เป็นวันมะรืน หากที่เหตุที่แตกต่างกันก็เนื่องจากว่าผมได้รับทราบจากท่านจุฬาราชมนตรีจากการที่ผมได้ไปพบท่านจุฬาเมื่อสัก2 วันที่ผ่านมา ว่าทางภาคใต้ของเรา นั้นก็ค่อนข้างที่จะมีการปฏิบัติที่ละเอียดอ่อน เนื่องจากเทศกาลรอมฎอนเนี่ยก็จะมาถึงแล้ว ซึ่งคงแตกต่างกันบางจุดบางพื้นที่ก็เป็นเรื่องปฏิบัติ